สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะ ที่เคยมีปัญหาได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะ เวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อคุณพ่อบุเรศอินุตครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบแปดปีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะค่ะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
สาม มีสามแผงสามสิบเมตร
ค่ะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะเอ่อคุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะคุณพ่ออายุเจ็ดสิบแปดปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะคะทานผลิตภัณฑ์
ครับ
เค โอ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่ สิบเมตร
ประมาณสิบเม็ดก็คือประมาณห้าวันนะคะห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
ประมาณสิบเมตรก็อ่า ห้าวัน อาการดีขึ้นมากปกติ เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืมค่ะเห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะอืมประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ทำได้ตามปกติ ประทับใจมากครับ
อืมค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เค โอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
อืมดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะก็เป็น เค โอ นะคะ จะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะ
แดงสีแดง
เดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะ ทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ วัย เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ ได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะ มีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ มีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ทาน เค โอ ไปตอนนี้นะคะ ได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกวัน
ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
ทุกวันอาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะ ในเลือดสูงนะคะ มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ โทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่าน